เศรษฐา เมิน โรม วิจารณ์ดึง วิษณุ เป็นกุนซือกม รัฐบาลเหตุไม่เชื่อมั่นทีมกฎหมายพท ซัดถ้าถามในสภาจะตอบ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายวิษณุเครืองามที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ว่า ก่อนที่จะมีการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีได้ทาบทามให้เป็นรองนายกรัฐมนตรีว่า อย่างที่ตนเรียนการคุยกันระหว่างตนกับท่านให้อยู่ระหว่างตนกับท่านดีกว่า ซึ่งตนได้ไปหาท่านจริง ผู้สื่อข่าวถามว่ารัฐบาลต้องหารองนายกรัฐมนตรีเข้ามาเพิ่มหรือไม่ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าคนละประเด็นไม่เกี่ยว ผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีที่นายรังสิมันต์ โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลมองว่าการที่นายกรัฐมนตรีเชิญนายวิษณุมาเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมาย เป็นเพราะไม่เชื่อมั่นทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทย ใช่หรือไม่ทั้งที่ยังมีนายชูศักดิ์สิรินิลสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเป็นมือกฎหมายอยู่นายกรัฐมนตรีย้อนถามว่าถามผมหรือถามใคร ก่อนกล่าวว่าแต่ก็เป็นเรื่องของเขาไป ถ้าถามตนในสภาก็จะตอบในสภา แต่ถ้าเป็นคอมเมนต์แบบนี้ตนไม่ขอตอบถือว่าเป็นความเห็นส่วนตัว เมื่อถามว่าให้นายวิษณุมาดูกฎหมายทั่วไปใช่หรือไม่ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเป็นไปตามที่คำสั่งได้ออกไปทุกอย่าง